รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเปิดบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
มีช่วงที่ลุกจากเตียงไม่ได้เลยค่ะ ต้องนอนนิ่งๆ เดินขึ้นบันไดแต่ละก้าวยากลำบากมากเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละขั้น ถามว่ามันจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหม ก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เราขอให้คุณทุกคนแข็งแรง
อาการโรครูมาตอยด์หรือว่าอาการอย่างคุณรัชนกเป็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็พบประมาณร้อยละหนึ่งของประชากรทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่พบในเพศหญิงค่อนข้างเยอะ
คุณรัชนกแสงชูโต อดีตนักแสดงและนางแบบที่คร่ำวอดอยู่วงการบันเทิงไทยมายาวนาน ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผลงานสร้างชื่อของคุณรัชนกคือ เรื่องวนิดา และภาพยนตร์เรื่องฉลุย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เธอต้องใช้ร่างกายทำงานอย่างหนัก พักผ่อนน้อย กระทั่งเช้าวันหนึ่ง ที่เธอตื่นมาแล้วร่างกายของเธอก็ล้มลงไปแบบไม่มีสาเหตุ อาการปวดข้อและกระดูกเริ่มตามมา จึงเป็นสัญญาณเตือนครั้งสำคัญที่ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง และต้องเผชิญอยู่กับโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ โรครูมาตอยด์
เมื่อก่อนนี้คือทำงานหลายอย่างอะค่ะ มีถ่ายละคร มีเดินแบบ มีถ่ายแบบ ถ่ายละครนี่มันก็ถ้ารับเรื่องเดียวมันก็สามวันต่อหนึ่งอาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่พอดีรับ รับประมาณ สองถึงสาม เรื่อง มันก็คือทั้งอาทิตย์ เอ่อ บางทีถ่ายแบบเสร็จดึก เสร็จดึกแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่อะค่ะ ก็เที่ยวด้วยค่ะ ถ่ายเสร็จก็ไปเที่ยว กลับมาก็ดึกแล้ว ตีแล้ว อีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นก็นัดเช้าอีกเงี้ย ก็คือไปแต่ไม่เคยเลท คือไปตรงเวลา มันก็เหมือนกับว่าพักผ่อนน้อย เริ่มทำงานจริงๆเลยตั้งแต่อายุ สิบแปด นะคะ สิบแปด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ทำจนถึงอายุ สามสิบสอง อะค่ะ ตั้งแต่อายุสิบแปด หยุดทำงานตอน สามสิบสอง หมายถึงทำงานในวงการอะนะคะ
โรครูมาตอยด์เป็นโรคที่มีความผิดปกติของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับที่ไปมองส่วนของกระดูกหรือว่าเยื่อบุข้อต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมเพราะฉะนั้นมันจะกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุข้อตามข้อต่างๆซึ่งมักจะพบที่บริเวณนิ้วมือข้อมือข้อเข่าข้อศอกข้อเท้าซึ่งจะเป็นตามข้อใหญ่ๆตามร่างกายทั่วไปบางครั้งอาจจะเป็นที่บริเวณของกระดูกสันหลังร่วมด้วยนะครับ
คือจริงๆแล้วปวดตามนิ้วก่อนค่ะ ข้อเล็กๆ ปวดนิ้ว ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะมันก็นึกว่าแบบ ข้อยึดอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา เป็นปวดมาสักพักนึงอะค่ะ จนมีอยู่วันนึงเนี่ย นอน คือไม่ได้มีอาการอะไรมาก่อนเลยนอกจากปวดนิ้ว นอนตื่นขึ้นมาเนี่ย จะลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วเหมือนแบบเซล้มอะค่ะ คือไม่รู้ตัวว่าข้อเท้าตัวเองอะ มันมันปวดแล้วก็รับน้ำหนักตัวเองไม่ไหว คือมันก็เหมือนกับแบบเหมือนเหมือนคนเท้าพลิกอะค่ะ ก้าวลงมาพลิกแล้วก็ล้มลงไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอ๊ะเป็นอะไร แล้วพอยืนขึ้นมาก็รู้สึกเจ็บข้อ เจ็บตรงข้อ นั่นแหละ มันเป็นเอ่อสัญสัญญาณแรก ก็เลยไปหาหมอเช็คดู คุณหมอเขาก็ตรวจจับตรวจเลือดตรวจเช็คทุกอย่าง คุณหมอท่านแรกเนี่ยไปหาท่านก็บอกว่าเป็นเป็น เอส แอล อี ซึ่ง เอส แอล อี เนี่ยมันก็ แต่ละคนอาการมันจะไม่เหมือนกัน ของนกเนี่ยมันไปลงที่ข้อ มันปวดที่กระดูกตามข้อเฉยๆ ทีนี้หมอเขาก็เริ่มรักษาจากการให้สเตียรอยด์ พอทานไปเรื่อยๆเนี่ย คุณหมอเขาก็ให้สังเกตอาการตัวเองว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกไหม เพราะโรคนี้มันจะเป็นแบบจะเป็นผื่นผีเสื้อ จะเป็น เลือดไหลออกตา จะเป็นปวดข้อ คือมันเป็นที่ภายในก็ได้ ที่ที่ปอดที่ไตเป็นได้หมดทุกอย่าง เอส แอล อี แล้วแต่ว่า แต่ละคนจะไปถูกโฉลกกับอันไหน พอดีของนกเนี่ยพอรักษามาระยะเวลาหนึ่งมันก็มีแต่ปวดข้อ แต่ปวดนี่คือปวดมากเลยนะคะ ปวดคือ พอมันเริ่มจากข้อ ข้อนิ้วมันก็เป็นข้อมือ ข้อมือข้อข้อเท้าอะไรเงี้ย ข้อมือนี่ถึงกับขนาดแบบ คือเคลื่อนไหวไม่ได้งอไม่ได้แล้วอะแข็งปวดมาก คุณหมอเขาก็เลยผ่า เขาบอกว่ามันพังผืดมันเกาะ เขาก็เลยผ่าตรงข้อมือขูดพังผืดออก แต่ถามว่าดีขึ้นไหมทุกวันนี้ก็ก็มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม อืมคือมันไม่ได้ปวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันคือถ้า ถ้าเราพักผ่อนน้อย อาการมันก็จะ ขึ้นทันที คือจะเริ่มปวด ใช่ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นหลังจากที่นกรู้ตัวว่าเป็นแล้วหลังจากที่คุณหมอให้ทานยาก็คือคุณหมอบอกเลยต้อง คือต้องนอนเยอะๆอ่ะ
อาการส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีอาการปวดและบวม มักจะมีอาการเป็นที่เข่าหนึ่งข้างสองข้าง หรือว่าสลับกัน หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการอักเสบที่บริเวณข้อนิ้ว ข้อมือต่างๆ พอเป็นเยอะๆจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดแล้วก็อ่อนเพลียค่อนข้างเยอะ
ตั้งแต่วันที่รู้ว่าเป็นเนี่ยพอสี่ปี คืออาการเหมือนมันเป็นแบบปวดข้ออย่างเดียวเลย มันไม่มีอย่างอื่นอ่ะ ไม่มีผื่น ไม่มีอะไร คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนหมอค่ะ คือเหมือนทานยาเยอะ ตัวก็บวม ทานสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ ตัวก็บวมอ้วน ก็ลองเปลี่ยนหมอดู พอมาหมออีกคนนึงหมอก็บอกว่า ของคุณเหมือนเหมือนเป็นรูมาตอยด์อ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ เอส แอล อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนแบบอันนี้ เอส แอล อี อันนี้รูมาตอยด์เอาเอาวงกลมสองอันมาทับกัน เราอยู่ตรงกลาง เขาก็เลยรักษามาทางด้านรูมาตอยด์แต่ทีนี้คุณหมอคนที่สองเขาก็จะแบบ อ่ะแต่ถ้าคุณรักษามาทางสเตียรอยด์อ่ะทานสเตียรอยด์มาแล้วมันก็ค่อนข้างเลิกยากเพราะว่าก็ทานมาทุกวันตลอดระยะเวลาสี่ปีห้าปีก็ทานมาตลอด เหมือนคุณหมอเขาก็ต้องจำเป็นต้องให้ต่อเพราะว่าการการการลดสเตียรอยด์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คือถ้านกนกทานจนมันชินไปแล้วอ่ะพอพอไม่ทานปุ๊บมันก็จะ ปวดอ่ะปวดแบบลุกไม่ขึ้นเลยคือปวดทุกส่วนของร่างกายเคยเคยเคยปวดขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลหรืออะไรก็คือนอนนอนที่บ้านนั่นแหละคือนอนเฉยๆไปแล้วทานยา คือพอร่างกายมันได้พักเยอะๆอะค่ะมันก็ หายมันก็ดีขึ้น คือรักษากับคุณหมอทุกคนไม่ต่ำกว่าสามปี คือพอมันแบบ พอมัน สามสี่ ปีแล้วอาการมันก็เหมือนเดิม มันทรงๆ มันก็บางทีก็ดีขึ้น บางทีก็แบบ คือเหมือนแบบหมอเขาก็ทางตันหรือเปล่าเราลองเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนกก็เปลี่ยนคือแบบใครแนะนำมาว่าให้ลองอันนี้อย่างงี้ก็ก็ไปอะค่ะมาคนที่สามคนที่สี่แล้วเนี่ยนกเริ่มปรึกษาว่านกอะอยากจะไม่ทานสเตียรอยด์แล้วสเตียรอยด์แบบไม่อยากทานแล้วทำไงดีแต่หยุดไม่ได้ คือทานวันละสูงสุดของนกคือทานวันละสามเม็ดเช้ากลางวันเย็น
ปัจจุบันอาการของคุณรัชนกก็ดีขึ้น มีการลดปริมาณการกินยาสเตียรอยด์จากเมื่อก่อนต้องกินยาอย่างน้อยมื้อละสามเม็ด ปัจจุบันลดเหลือเพียงวันละหนึ่งเม็ด และมีเพียงหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ที่ต้องกินยาสเตียรอยด์ร่วมกับยาชนิดอื่นประมาณสิบเม็ด
ซึ่ง ตอนนี้ ลดลงได้เหลือแค่เหลือวันละเม็ดคือครึ่งเม็ดเช้ากับครึ่งเม็ดเย็น คือก็ปรึกษาหมอว่าทำยังไงดีคือคุณหมอเขาก็ คุณหมอแต่ละท่านก็มีวิธีการรักษา แตกต่างกันนะคะบางคนเขาก็แนะนำให้ให้ใช้ฉีดยาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวก่อนชีวภาพเป็นสารชีวภาพอะไรเงี้ยซึ่งไม่เป็นเคมีอะค่ะ ก็ลองไปทำดูมันต้องฉีดเหมือนเป็นคอร์สเขาเป็นแบบเป็นสิบหนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำ ทำแล้วก็ในขณะที่ทำเนี่ย ก็พยายามจะลดสเตียรอยด์ด้วยเคยทำได้ถึง ได้แบบ ลดสเตียรอยด์เหลือแค่วันละครึ่งเม็ด แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็กลับมาปวดอีกเหมือนเดิม ก็แล้วเคยลองหยุดทานคือเดี้ยงเลยคือแบบลุกขึ้นไม่ได้ มันปวดมันเจ็บไปทั้งตัวเลยอะค่ะก็เลยรู้แล้วโอ้ตัวเองติดยาแน่ๆเลยอะตัวนี้ตัวเดียวเลย คือในอนาคตคุณหมอเขาก็บอกว่า มันก็ ต้องคอยเช็คไตนะคะต้องคอยเช็คไต แต่ตอนนี้ก็เช็คปกติคือยังปกติอยู่ แต่ว่ามันก็ เป็นในเรื่องของกระดูกด้วยมันก็ทำลายกระดูกมันให้ทั้งคุณและโทษจริงๆแล้วมันทำให้เราหายปวด แต่มันก็สะสมไว้มันก็ทำลายกระดูกจน จน นกกินจนข้อข้อเข่าเสื่อมอะค่ะ
คุณนกเป็นอะไรคะ
ปวดหัวเข่านิดหน่อยจ้ะ
หนูไปหยิบยาให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันไปหยิบเองจ้ะ
ค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมก็ต้องไปเปลี่ยนหัวเข่ามาแล้ว
ฮะสำหรับโรคของคุณรัชนกเนี่ยที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยแสดงว่าโรคเนี่ยมีการกระตุ้นทำให้เกิดเยื่อบุข้ออักเสบค่อนข้างเยอะ
ถามว่าขั้นตอนการรักษา คือโรคนี้มันสามมันมันไม่หายขาดอยู่แล้ว มันรักษาหายไม่ขาดก็แต่ว่ามันจะดีขึ้นได้ มันแบบเหมือนกับแบบทำให้เรามีชีวิตใช้ชีวิตในประจำวันได้ คือจริงๆแล้วคุณหมอคุณหมอบอกว่ายน้ำได้ ก็ก็พยายามที่จะว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าพอดีวันนั้น คือเดินมันก็เดินได้อยู่นะ ไม่ได้รู้สึกปวดอะไร ก็พยายามจะเออลงไปว่ายน้ำ แต่พอกระโดดลงไปเนี่ย มันไม่มีแรงอะค่ะ มันไม่มีแรงแขนที่จะแบบจ้วงน้ำขาที่จะแบบตีน้ำ มันก็เลยจะจมน้ำ เลยรู้สึกกลัว ทีนี้เวลาจะว่ายน้ำนี่ก็เลยต้องถามว่าสระลึกไหม ถ้าถ้าถ้ายืนไม่ถึงนี่คือไม่เอาเลย เดี๋ยวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พองั้นก็เครียดอีก พอจะว่ายน้ำแล้วเครียดก็เลยไม่ทำละไม่ว่ายน้ำก็คุณหมอเขาก็แบบ ถ้างั้นก็ให้แบบอยู่ว่างๆก็บริหารมือ บริหารมือไปเรื่อยๆ นั่งก็ยกขาขึ้นทำให้กล้ามให้กล้ามเนื้อตรงขาแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยที่จะไปโยคะ ยากตรงที่ว่าพอนั่งลงไปแล้วมันลุกไม่ขึ้นน่ะ มันลุกไม่ได้เพราะปวดหัวเข่า คือตัดออกไปทีละอย่างเลยว่ายน้ำโยคะ เอ่อวิ่งนี่ไม่น่าจะได้วิ่งนี่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นแรงกระแทก
โรครูมาตอยด์เป็นหนึ่งในโรคที่ไม่มีการรักษาให้หายขาดได้ นอกจากบรรเทาและไม่ทำให้อาการของโรครุนแรงขึ้น ผู้ป่วยจึงต้องหาวิธีอยู่กับโรคนี้ให้ได้อย่างไม่ทุกข์ คุณรัชนกเป็นอีกหนึ่งผู้ป่วยที่เข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง และพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองให้มากที่สุด ทำงานตามศักยภาพของตัวเอง
คือทุกวันนี้ชีวิตอยู่ด้วยการกินยา เคยนึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กินยาแล้วเราจะเดินได้ไหม เคยลองค่ะ อยากรู้ เดินไม่ได้ <laughs> คือไม่มีแรงอ่ะ ไม่มีแรงเดินเลยอ่ะ ทุกวันนี้ลืมกินยาก่อนนอนตื่นเช้ามาไม่มีแรงเดินนะ
ปัจจุบันยาต่างๆในการรักษาค่อนข้างจะได้ผลดี สมัยก่อนก็มีการใช้ยาพวกสเตียรอยด์ในการควบคุมอาการปวดของโรค ตอนหลังก็มียาในกลุ่มใหม่ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ ทำให้การรักษาปัจจุบันได้ผลค่อนข้างที่จะดีกว่าสมัยอดีต
แล้วก็ที่สำคัญคุณหมอเขาก็บอก ต้องไม่เครียด ถ้าเครียดมากๆ แล้วทำอะไรนานๆมากๆ เอาละ เดี๋ยวการเป็นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นกไม่ได้เล่น ไม่ได้รับงานทาง ทางด้านการแสดงแล้ว แต่ว่ามาเริ่มทำออฟฟิศนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนกก็ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน แล้วก็ต้องทำงานเกี่ยวกับบัญชี มันก็อยู่หน้าคอมนั่งอยู่เงี้ย ทำทำแล้วนิ้วแข็งละ คือพออะไรที่มันเครียดมากๆ แล้วมันแบบต้องใช้สมาธิเพ่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะค่ะกิจวัตรประจำวันทุกวันนี้ก็เนี่ยค่ะ เลี้ยงลูกเป็นส่วนใหญ่ ตื่นเช้าหกโมงไปส่งลูกที่โรงเรียน ส่งลูกที่โรงเรียนกลับมาก็ทำงานกับคอมพิวเตอร์ที่จะต้องดีลกับทาง เอ่อ ออฟฟิศ ซึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไม่นาน เสร็จแล้วก็นั่งนอนแป๊บเดียวก็ต้องไปรับลูกอีกแล้วค่ะ เวลามันผ่านไปเร็ว
ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวข้างนอกกับแม่ครับตอนวันหยุดครับ แล้วก็หลังเลิกเรียนก็จะทำอาหารให้แม่ครับอยากทำกิจกรรมเกี่ยวกับพวกไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับไปเที่ยวทะเลครับที่กระบี่อะครับทะเลที่กระบี่ชอบทำสปาเกตตี้เบคอนครับเพราะว่าแม่ชอบทานครับ
คือโรคเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ไม่ได้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจความหมายของโรคเนี้ย จะมองว่าเป็นโรคที่แบบ สำออย <laughs> จริงๆ ถ้าใครไม่รู้จักจะคิดว่าสำออย จริงๆแล้วเปล่านะ ไม่ได้สำออย
ครับสำหรับโรครูมาตอยด์เนี่ยอาการมักจะเป็นเป็นหายหายจะมีช่วงที่อาการดีขึ้นช่วงที่โรคกำเริบรุนแรงก็จะทำให้มีอาการปวดค่อนข้างเยอะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นบางช่วงที่ โรค ไม่รุนแรงก็อาจจะไม่มีอาการปวดเลยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาใครคุยกับนกเนี่ยถ้าเพื่อนที่สนิท รู้จักกันจริงๆอ่ะจะชอบว่าว่าไม่มีสาระ คุยอะไรไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องคือพยายามทำแบบ คือพยายามไม่คิดอะไรเยอะอะค่ะอ่ามันก็ช่วยได้แล้วก็พักผ่อน คือทุกวันนี้นอนอะถ้าไม่ ไม่ถึงแปดชั่วโมงนี่คือไม่ไหวเลยนะ รู้สึกเลยว่าตัวเองเพลียมากคือตอนนี้ลูกนอนสองทุ่มครึ่งก็หลับกับลูกตื่นพร้อมลูกหกโมงเช้าอะค่ะทุกวันนี้ คือถ้าไม่มีอะไรไปงานนี่ก็น้อยมากแล้วตอนนี้ ไม่สามารถไปได้คือไปอะไปได้แต่นานๆที เพราะรู้ตัวเองว่าเดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะไม่ไหว ก็คือพักผ่อน เยอะๆ ไม่เคยมีคุณหมอคนไหนห้ามนกทานอะไรเลยนะ นกก็ไม่เคยหยุดทานอะไร <laughs> นกก็ทานทุกอย่างแต่ว่ามาช่วงนี้ค่ะที่ พยายามเลิกทานเนื้อที่เป็นเนื้อวัวที่เป็นของที่แบบชอบมากแต่ว่า ก็พยายามจะเลิก
เมนูที่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อกระดูก ขอเสนอสูตรการทำน้ำสมุนไพรง่ายๆ วัตถุดิบก็จะเป็นผักและผลไม้ที่ประกอบไปด้วยสารอาหารอย่าง บรอกโคลี แอปเปิลเขียว คะน้า ผักชีฝรั่ง ขึ้นฉ่าย ซึ่งต้องล้างให้สะอาด หั่นบรอกโคลีเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า ซอยผักชีฝรั่งและขึ้นฉ่ายจนละเอียด ส่วนคะน้าบุบพอแตกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วนำแยกกาก รวมกันปั่นแอปเปิลเขียวเข้าไปอีกอย่าง จะดื่มเย็นๆกับน้ำแข็งก็ได้ครับ สดชื่นเพิ่มพลังให้กับกระดูกได้ครับ กับน้ำสมุนไพรแก้วนี้
ก็อยากฝากถึงคนที่เป็นโรครูมาตอยด์นะคะ คือจริงๆแล้ว นก ทำใจ คือทำใจแล้วเชื่อว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรม คือมันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่เรา เรา คิดว่าเราจะทำยังไงให้อยู่กับมันให้ได้ เหมือน เหมือนที่นกทำทุกวันนี้ก็พยายาม พอรู้ว่าอะไรที่เราไม่ชอบเราก็อย่าไปฝืนใจที่จะต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็หาอะไรที่สบายสบายใจทำ มันก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ <laughs> ก็ขอให้ ให้ เข้มแข็ง ให้เข้มแข็ง คนข้างกายก็มีส่วน มีส่วนสำคัญ คือเป็นกำลังใจให้ได้ คือเข้าใจกับโรคที่เขาเป็น ให้เข้าใจ ให้พยายามเข้าใจ คือเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอก ขอแค่เข้าใจว่าเออ นี่คือคนที่ไม่สบาย เขาก็จะรู้สึกดี
อยากบอกให้คุณได้รู้เอาไว้ มันคอยดูแลร่างกายทุกวัน มีเรื่องราวดีๆมาบอกแต่คุณคนสำคัญ ไว้คอยเป็นแนวทางพร้อมเอาใจใส่ทั้งร่างกายและจิตใจ รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยิ่งเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเปิดบานรู้ไว้ก่อนปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทานเราคอยคุณทุกคนแข็งแรง